สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจจูจี้ของเราเนี่ยก็จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ล่าสุดของวันนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสินค้า Vichy Body Lotion นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสินค้าใหม่นี้นะคะ ราคาเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมก็คืออาบูตินสารสกัดจากธรรมชาติ วิตามินซี วิตามินอ ี จีจีแกจีแกจีกอนจีกอน ขอโทษนะคะวันนี้ลืมค่ะกลูตาไทโอน มอยเจอไรเซอร์ และสารกันแดด เอฟ พี เอส สามสิบ นะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากซื้อนะคะ F เลยนะคะ เดี๋ยวเจจูจี้นะคะจะทาให้ดูเลยนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ หยิบยากเลยนะคะ พอดีใช้ดีเกินอะค่ะ ทาทาทาและอีกอย่างนึงนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะ นอกจากมีส่วนผสมที่ครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ยังชื่อซีไซโซซอนเซเซ จะพูดเลยนะคะ อ๋ออ๋อค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสินค้าตัวนี้นะคะ ก็จะสินค้าตัวนี้นะคะ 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 เวลาที่อยู่กลางแจ้งแสงแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบไปเที่ยวทะเลร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถซื้อจากน้องเจจูจี้หยิบกระเป๋ามาทาได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ ทาได้ทุกเมื่อทุกวัยทุกตุ๊ดแต๋วผู้หญิงผู้ชายแมวหมาโอ้ยไม่ใช่แมวหมานะคะ ถ้าเป็นมนุษย์นะคะทายได้ค่ะไอ้ทาได้ค่ะ นี่นะคะเจจูจี้หลงหลงลืมลืมนะคะขอโทษด้วยนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ F F F เลยนะคะ อันนี้นะคะเจจูจี้นะคะใช้จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าแบบมันใช้ดีเกินนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ซื้อเลยค่ะ บ๊ายบาย